หน่อยหนึ่ง การวางปู แม่หม่องก็ไม่มีลูกไม้หรูหรานะคะ แม่หม่องจะให้สักสองแบบแล้วกัน ก็จะมีหยักเล็กกับหยักใหญ่นะคะ เริ่มจากหยักที่ไม่ใหญ่มากก่อนนะ แพทเทิร์นนี้แม่หม่องคำนวณมาคิดว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วกับลูกไม้นะคะ คิดว่าพอดีเพื่อนลองตัดดูอันหนึ่งก่อนก็ได้นะแต่แม่หม่องคำนวณดูแล้วว่าใช่ดูแล้วว่าได้นะคะ เดี๋ยวแม่หม่องดูเชิงลูกไม้ก่อนนะ เรามาเริ่มที่หยักเล็กก่อนฮะนี่หยักใหญ่ อันนี้หยักเล็กนะคะ หยักเล็ก สมมุติเราเซาะหยักออกแล้วนะ สมมติเราเซาะหยักออกแล้ว อันนี้มันจะมีเราจะโค้งอย่างนี้แล้วก็เฉียดไปอย่างนี้นะส่วนนี้จะยาวส่วนนี้จะสั้นนะคะ ส่วนนี้จะไม่ได้หลุด ทีนี้เราจะวางตรงไหนดีวางอย่างนี้ วางที่หยักไหนดีแม่หม่องแนะนำให้วางที่หยักลึกนะคะหยักลึกไม่วางหยักบนแบบนี้นะวางที่จุดที่สิ้นสุดหยักลึกแบบนี้นะ วาง เอาริมสุดนะคะริมสุดเนี่ย วางที่หยักใน อันนี้มันก็จะล้นขึ้นมาเนาะมันก็จะ ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยให้มันล้นขึ้นมาแบบนี้เอานิ้ววางที่หยักใน เสร็จแล้วจับอันนี้เบี่ยงมาที่หยักนอกนะคะอันนี้ความยาวอ่ะมันไม่ได้ ทำยังไงดีนะคะ พยายาม ทีนี้ ลูกไม้แต่ละอย่างมันก็จะไม่เท่ากันเนาะมันอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับที่เราอ่ะอยากก๊อปของเขาอ่ะเพราะว่าลูกไม้เราไม่เหมือนเขาไง เราก็ต้องทำใจอันเนี้ยแม่หมองเนี่ยกะประมาณว่า พอดีนะคะ พอดีแต่ว่าเมื่อเราวางอันเนี้ย แม่หมองแนะนำให้วางตรงนี้นะมันจะได้ตรงนี้อ้วนๆหน่อยถ้าเราวางที่ตรงเนี้ยตรงนี้มันจะผอมเนาะมันจะ รูประบายด้านล่างเนี่ยมันจะไม่สวยมันจะผอมไป เนี่ยให้เราวาง หยักเนี่ยหยักล่าง เนี่ยลูกไม้เนี่ยให้เราวางหยักล่างแบบนี้เนาะ แล้วอันนี้เราก็เอียงมา แต่ทีนี้มันเป็นรูปของหยักที่ไม่ลงตัวกันทีนี้เราก็ต้องขยับมานะคะให้มันยาวขึ้นนิดหน่อยนะคะ ให้มันยาวขึ้นนิดหน่อยก็เอาหยักบนนี่แหละค่ะ เอาหยักลึกตรงเนี้ยไม่เน้นว่าจะต้องเป็นหยักนูนหรือหยักลึกนะคะ ก็ให้ตกหยักนะจะเป็นหลักนูนหรือ หยักลึกก็ได้อย่างอันนี้มันไม่ถึงเราก็ให้เอาอันนี้ ให้เอาหยักเป็นเกณฑ์นะคะให้เอาหยักเป็นเกณฑ์แล้วก็สันทบมา ให้เอาหยักเป็นเกณฑ์แล้วก็สันทบมา ให้สองด้านเหมือนกันนะ ให้ได้ดอกตรงกันแบบนี้นะแบบนี้นะ ให้ได้ดอกตรงกันแล้วเราก็ วางนะในกรณีที่ผ้าไม่พอ ให้เราวาง เราก็ขยับมาที่หยักลึกแบบนี้ นี่เอาวางไว้ที่หยักลึกตรงนี้ก็จะล้นออกมาแต่อันเนี้ยเราจะไม่ให้มันล้นออกมา เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนี่ยเราก็เอามาเหมือด้านบนแบบนี้ เอามาเหมืออันเนี้ยให้มันล้นนะแล้วเราก็ตัดเท่านี้เลยอันนี้แม่หม่องเผื่อเย็บให้แล้วนะคะ เราก็ตัดเท่านี้เลย ตัดเท่านี้เลย ตัดเท่านี้เลย แล้วเราก็ไปทำการรูดแล้วใส่ไปที่แขนนะคะ จบไปในการ วางอันนี้เป็นหยักเล็กเดี๋ยวจะวางหยักใหญ่ให้ดูนะหยักใหญ่บางรุ่นมันอาจจะใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะวางได้เหมือนกันเนาะ ก็จะวางได้เหมือนกัน อันนี้หยักจะใหญ่กว่า นี่นะ เรียกหยักหรือเรียกเชิงวะ อันนี้เราก็วางอย่างนี้นะคะ วางนี่เลย ชน อันนี้มันก็จะล้นมาแล้วเราก็จับอันนี้เบนมาที่อันนี้ แบบนี้นะเห็นไหมเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะไม่ถึง ทีนี้รูดเราก็จะเยอะขึ้นหน่อยนึงไม่เป็นไร มันก็อาจจะได้ไม่เหมือนของเจ้าของ งานเขาแต่ถ้าสั้นไปอ่ะแม่หมองไม่แนะนำว่าให้มันสั้นกว่าอันเนี้ย สั้นที่สุดคือเท่าแพทเทิร์นแล้วก็ให้ยาวขึ้นนะอันเนี้ยมันก็เกินหยักขึ้นมานะไม่อยากให้ตัดลงนะมันจะน้อยไปนะ ก็เพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็มาที่หยักลึกนะมาที่หยักลึกแบบนี้ มาที่หยักลึกแบบนี้ แล้วเราก็ จับให้มันได้ช่อเดียวกัน ให้มันได้ช่อเดียวกัน แบบนี้นะคะ สมมติมันได้ช่อเดียวกันแล้วสมมติโอ้เท่ากันเป๊ะ เราก็วางที่หยักของเราเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะล้นไปนิดนึงอันนี้เราก็วางหยัก ที่หยักลึกตรงนี้มันก็จะล้นขึ้นมาก็จะเป็นช่อสวย ตรงนี้เราก็จะไม่จับมาอย่างนี้นะเราก็จับมาแบบนี้ จับมาแบบนี้ค่ะ อย่าให้มันใหญ่เกินอันนี้เดี๋ยวแขนมันจะยาวเกินไปนะ เนี่ยเราก็จับมา แบบนี้นะ เราก็เอากรรไกรตัดพอดีตะเข็บ แบบนี้เลย แล้วเราก็ไปรูดเท่าที่แม่หม่องกำหนดให้แบบนี้นะคะ โอเคจบไปกับการ วางลูกไม้นะ คลิปนี้เราก็ต้องจบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้านะ คลิปหน้า ว่า รูประบายจะประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวแม่หม่องทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งต้องเอาตัวออกไปจากตรงที่รกๆนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวยงามนะบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปค่ะ